สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited กับนาฬิกา IWC นะครับ หรือ International Watch Company นะครับ ในรหัส Ref ไอ ดับเบิลยู สามห้าสามหกศูนย์หนึ่ง นะครับ และเหตุผลที่นาฬิกา IWC มีคำว่า Schaffhausen ที่หน้าปัดนาฬิกาใต้สัญลักษณ์แบรนด์คำว่า IWC นะครับ เนื่องด้วยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ฟลอเรนติน อาริโอสโตโจนนะครับ เป็นชาวอเมริกาที่ได้บุกเบิกไปเปิดบริษัทนาฬิกาที่สวิตเซอร์แลนด์ที่เมืองชาร์ฟเฮาเซนนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าชาร์ฟเฮาเซนใต้คำว่า IWC กับนาฬิกา IWC ทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ และเรือนนี้นะครับ ลูกค้าส่งมาเซอร์วิสล้างเครื่องปรับเทียบเวลานะครับ แล้วก็ซ่อมเม็ดมะยมนะครับ รวมไปถึงเปลี่ยนอะไหล่นะครับ เป็นจักรไขตั้งและจักรไขนอนนะครับ จักรไขตั้งและจักรไขนอนคืออะไรนะครับ จักรสองตัวนี้จะใช้ในระบบตั้งเวลานะครับ เสียหายจนแบบต้องเปลี่ยนอะไหล่นะครับ แล้วก็เรือนนี้นะครับมีอาการน้ำเข้าทางเม็ดมะยมนะครับ